ไหน โอ้ยอ้วนเอ้ย ไอ้ยะ อ่า อ่า ไอ้ เอ๊ะ นะ
พ่อเลย
ซีแกเยอะมากเลยจ๋อมีหลัก
เออ ไหนอร่อยไหมลูก
ดึงไปเลยเออเอาให้หมด
ดึงมากูไปกระยุมเลยไหมแบ่งกันดิเอาแบ่งกันดิ แบ่งมา แบ่งกันหน่อยดิเออไม่แบ่งกันเลย เลยอ้วนเอ้ย กินขนตัวเองแล้ว เอาไหน
พอดี
ไหน
ช่วง
เป็นไรเลยเดี๋ยวไปบ้านเราก็หายแล้ว
เอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนู่นนู่นพ่อนู่นอันนั้น
เฮ้ย ยิ้ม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  ตะวันตะวันตะวัน
มันเล่น
จริง
เขาขู่
ยิ้มถ้าเขายิ้มอย่าไปมองตาเขา
แต่จะมองดูหน้าก่อนว่าเป็นใครถ้าหน้าแปลกๆแล้วกระโดดใส่ ถ้าเป็นเนนนี่ไม่เหลือ
ดอมไฮมาโลเลยอ่ะ
เออค้อนเออ
หายเย็นแล้ว
ขาโชว์เนาะขาโชว์
เอา
ขาขาวพ่อผม
หมดพอดีขนมึง
จ๋อไปเล่นน้ำกันดีกว่า
เดี๋ยววันนี้จะไปเยี่ยมท่านประธานจอกันนะคุณโยมนะ แล้วก็ไปยื่นเอกสาร นะเพื่อที่จะรับจอกลับวัดคุณโยม นะรอฟังข่าวนะ